สวัสดีครับ World Speed เก้าเก้าห้าหนึ่งครับมาพบกับท่านอีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะนำภาพการแข่งขัน รถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อครับรายการสิบเซียนประจัญบานสองศูนย์สองสามครับโอ้ยนันทสนามกังปีมอเตอร์พาร์คอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีครับในรุ่นของเที่ยวป่าโอเพ่นครับนี่คือบรรยากาศของ สนามกังปีมอเตอร์พาร์คอำเภอบ่อพลอยครับ ในรุ่นของเที่ยวป่านี่มีทั้งหมดยี่สิบสองทีมด้วยกันโอ้โหเสือสิงห์กระทิงแรดมาอยู่ที่นี่ คุณากรใจเอื้อศักดาณนครจรินดอนดอนสุวรรณโอ้โหท่านผู้ชมมากมายเลยทีเดียวในวันนั้นณัฐพงศ์สศิสกุลผิดแป้นงามบรรยศร่วมรักธนกรทรงสัตยศ พิรัตน์นวลใหญ่อัมพลเอี่ยมหนู จันเพชรอัมพรมาแล้วหมายเลขยี่สิบเจ็ดถือว่าเป็นตัวเต็งเลยทีเดียวคุณากรใจเอื้อ พัทยาขับครับ เปิดเกมขึ้นมา การแข่งขันทั้งหมดนี่สิบเอ็ดด้วยกันครับนี่เป็นเอสแรกเท่านั้นครับชิมลางมาก่อนโอ้โหติดครับ โชว์การใช้วินเพาครับของคุณากรใจเอื้อโคเดเวอร์ของเขานี่มาแล้วครับไพฑูรย์หวังหวังลัสกลางหวังลัสกลางนี่คู่หูคู่หาของเขาต้มเตรียมไปนิดหนึ่งครับ <laughs> น้องมาดันครับน้องมาดันน้องมะนาวน้องมาดันเอาของคุณแม่นี่ก็ น้องมะนาวนี่ลูกชายก็น้องมาดันชูเข้าไปคุณากรใจเอื้อครับอายุสิบห้าปีเท่านั้นครับจากพัทยาขับนี่ ในเอสที่หนึ่งนี่ อืม เอสที่หนึ่งนี่ มาดีครับ แล้วก็ตามมาด้วยหมายเลขยี่สิบเก้าศักดา ณ นคร ไฮเวย์ยักษ์เซอร์วิสเหมือนกันครับ นี่ครับใช้คาริเบียนครับลุยออกมาเทคออกมาครับคันนี้ โอ้โหป้ายเปื่อยหายหมดเลยครับ <laughs> นี่มาดูครับว่าต้อง win ไหม win มา take ว่าต้องงี้ต้อง win ยังไงก็ต้อง win ยอมต้อง win ไม่ไม่ยอมยังดิ้นอยู่ครับตอนนี้นี่ ยอมต้องลงมาต้องลงมาต้องลงมาลงมาถอยนิดนึงถอยนิดนึง take ใหม่ใช่ไหมไม่ต้อง take ไม่ต้อง take อาการอย่างนี้ไม่ต้อง take ครับมาดูอีกคันหนึ่งครับ คันนี้หมายเลขศูนย์ห้า ศูนย์ห้านี่เป็นของใคร โอ้หมายเลขห้าณัฐพงศ์สศิสศิสกุลครับจากปรานบุรีประจวบคีรีขันธ์ครับโอ้โห โอ้เทคออกมานี่ยังไง ณัฐพงศ์ณัฐพงศ์สศิสกุลครับวันนี้นั่งกับใครเอ่ยธนพลจำรันแล้วครับ เจ้านัทครับชื่อเจ้านัทนัทโฟวิลลิฟิกโมลี่ จากปรานบุรีประจวบคีรีขันธ์มาดีครับเทคของนี้เอา อ่าเอที่หนึ่งนี่เอที่หนึ่งผ่านไปนี่โอ้มาดีครับหมายเลขสิบเอ็ดนี่จรินขึ้นนำไปเจ้าฝูงในเอที่หนึ่งนี่ มา มากดนาฬิกาเอามาดูครับหมายเลขสิบเอ็ดมั่งมาดูหมายเลขสิบเอ็ดครับจรินมาแต่จรินดอนสุวรรณครับกับโชคทวีอัยวันครับสหความดาน ท่าขนุนข้างยักษ์เซอร์วิสลิฟิกโมรีทีมครับ อ้าวเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
เมื่อคนกับรถรวมกันเป็นหนึ่ง เทคโนโลยีจะผสานกับจิตวิญญาณ บนเส้นทางสู่ชัยชนะ เร็วดั่งใจพุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one New Yamaha อาร์ สิบห้า
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.
รายการ World of Speed นำเสนอโดยจักรยานยนต์พร้อมลุยสู้หน้าฝนมั่นใจกว่าโดยการปกป้องสามขั้นตอน President Wax One ครับมาชมกันต่อครับโอ้โหคันนี้รถมาเลเซียครับมาจากประเทศมาเลเซียหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่ครับ มาร์คลุกครับมาร์คลุกนี่อ่า เป็นคาริเบียนครับแม่ด้านไกลครับมาเหยียบถึงถิ่นเมืองกาญจนบุรีนี่ตอนนี้มาร์คลุกนี่คะแนนสะสมของเขาโอ้โหยังอยู่ไกลครับอยู่อ้าวหงายท้องด้วยแล้วพลิกครับดังนี้โอ้ยเสียของเลยครับ ลงไปอยู่นู่นและอันดับที่สิบหกเลยครับตอนนี้นี่อ้าวไม่เป็นไรครับมาดูคนนำทาง มาดูคนนำทางหมายเลขยี่สิบสี่ครับ หมายเลขยี่สิบสี่นี่ธัญกร ผ่านด่านสิบหกครับธัญกรคงศักดิ์กับสิทธิพงษ์องอาจครับตอนนี้นี่ ต้มเตรียมต้มเตรียมมาแล้วครับตอนนี้อ่าต้องดูเหลี่ยมให้ดีครับโอ้โหคะแนนของเขานี่ธัญกรหมายเลขยี่สิบสี่ตอนนี้อยู่อันดับที่เจ็ดครับ ยังอยู่หนึ่งในเจ็ดครับหนึ่งในเจ็ดยังดีครับแม่อ้าวไม่ผ่านครับมาดูอีกคันหนึ่งครับหมายเลขศูนย์สองหมายเลขศูนย์สองนี่ของใคร หมายเลขชูชัยคันธมาราจากเชียงใหม่ครับอืมต้องขย่องขยงครับชูชัยคันธมารากับสักรินตรายอดดอยเชียงใหม่ครับ คันนี้รถคู่หูคู่คู่หาของเขากับหมอแอลอืมเทขึ้นไปเออเออเอออย่าเพิ่งอย่าโอ้ยที่เดียวกับมาเลเซียเลยครับที่เดียวกันโอ้ยโค้งปราบเซียน โชว์หงายท้องไปอึ่งอ่างเลยครับชูชัยคันธมาราจากเชียงใหม่ครับอ่ะมาดูอีกคันหนึ่งครับ หมายเลขสามสิบหกครับ หมายเลขสามสิบหกนี่วิจิตรแป้นงามครับยี่สิบสองน ยี่สิบสองน เป็นยังไงยี่สิบสองนี่คือชื่อหรือชาวจอมบูจอมล้างผานี่ไม่ธรรมดาครับค่อยๆย่องไปความเป็นสองแล้วตุรกีนี่ตอนนี้ยี่สิบสองนหมายเลข หมายเลขสามสิบหกนี่คะแนนคะแนนของเขาอยู่อันดับที่ห้าอ่าต้องประคองไว้ครับหนึ่งในห้าหนึ่งในห้าก็ยังดีครับเอาอีกคันหนึ่งหนึ่งศูนย์หกหมายเลขหนึ่งศูนย์หกจะเป็นของใครมาดูกันกันหนึ่งศูนย์หกนี่จันทร อาจารย์เพชรครับจันจันเพชรสมาพันธ์จากสปปลาวครับคันนี้ <laughs> นี่ครับคันนี้ครับจากสปป.ลาวคันสีแดงๆมาไกลครับ รถหนักครับเสียเปรียบครับอืมมันเสียเปรียบครับนี่รถสปป.ลาวคันนี้นี่ จันเพน จันเพนเดือนสิบสองไม่ใช่เดือนสิบสองแล้วมาไกลครับมาจากโน่นครับสปป.ลาว ต้มเทียมต้มเทียมไม่แรงเลยครับไม่แรงเลยครับเอาแล้วมาดูคันที่แปดสิบห้าครับหมายเลขแปดสิบห้าคันนี้กิตติพันธ์สว่างศรีครับ ภูผาช็อปตูเซอร์วิสครับ <laughs> เอายังไงดีไอ้แหละโลบัสนะ <laughs> โอ้โห take สวยครับตอนนี้นี่ เอ้ยเกือบไป แต่แข็งเลยครับหลบไปเขาไม่เกี่ยวถอยไปรถมันแรงรถมันแรงนี่ครับหมายเลขแปดสิบห้า ตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสี่ครับของเขายังอยู่ที่อันดับที่สิบสี่ครับหมดเวลาปั๊บเข้าไปอ้าวเรียบร้อยอ้าวเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
ชีวิตมีสีสัน สปอร์ตมันไม่มีจืด New Yamaha Aerox สีสันมันใหม่ที่สุดแห่งสปอร์ต automatic อัจฉริยะ
ใหม่ All New เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซี ซี อี เอส พี Plus ท้าทายเส้นทางเมืองสไตล์ เอส ยู วี Bike All New เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์
เบรกอย่างมั่นใจใช้ Run Stop รายการ World of Speed นำเสนอโดย ยางดำเงางาม พร้อมลุย สู้ฝน President แว็กวันโกผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่ กลับมาชมกันต่อครับอืมมาดูคันนี้ครับ หมายเลขสามสิบหกครับ หมายเลขสิบหกนี่พิสิทธิ์แป้นงามครับยี่สิบสองนอหมูหวานชอบ <laughs> หมูหวานชอบฝุ่นตลบเลย เดี๋ยวเป็นหาน้ำมันคุกฝุ่นได้ป่ะเดี๋ยวหายฝุ่นจางก่อนไม่มีปัญหาครับตอนนี้อยู่อันดับที่ห้าครับอยู่อันดับที่ห้าแล้วตามมาด้วยหมายรถหมายเลขยี่สิบสี่คันนี้ หมายเลขยี่สิบสี่จะเป็นของใครธัญญากรคงสัตย์ธัญญากรที่สามสิบหกยังอยู่สามสิบหกไม่ใช่ยังอยู่ที่สามสิบหกยังไม่ไปธัญญากรยังไม่มา <laughs> สามสิบหกนี่ พิสิทธิ์แป้นงามนี่คันนี้อยู่นี่หมายเลขยี่สิบสี่ธัญญากรคงสัตย์ครับ ผ่านด่านสิบหกครับผ่านด่านสิบหกก็ถ้าผ่านด่านสิบหกก็ต้องขึ้นมาด่านสิบเจ็ดต่อไป มาดีมาดีมากเลย อัญญากรนี่ ก็อยู่อันดับที่เจ็ดครับโดดลงมาโอ้โหสิทธิพงษ์องค์อาจครับโดดเวลาเข้าไปเรียบร้อยเอาเวลายังอยู่เหมือนเดิมครับอยู่อันดับที่ที่ ที่ ที่ที่เจ็ดครับมาดูอีกคันหนึ่งหมายเลขยี่สิบเก้าหมายเลขยี่สิบเก้าโอ้โหศักดานครครับตัวเต็งครับตอนนี้คะแนนสะสมของเขาขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สองแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง subscribe ให้นายกปิ้ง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 ด้วยนะครับขอบพระคุณศักดานครธนเพชร มาจากนู่นครับช่างยักษ์เซอร์วิสครับ มาดีครับตอนนี้ไล่บี้ไล่บี้ติดครับตอนนี้ผู้นำเป็นของรถหมายเลขยี่สิบคุณากรชัยเอื้อ คุณากรใจเอื้อทันนี้ครับจะเป็นผู้นำ คะแนนสะสมของเขาพยายามหนีศักดานครครับเทเข้าไปเทเข้าไปตรงนี้ครับ แล้วไปเป็น เอส สุดท้ายแล้วด้วย เอส สุดท้ายต้องสู้กันตรงนี้ครับเทเข้าไปขึ้นมาขึ้นมาโอ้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 ยเรียบร้อยครับอย่างนี้นี่หนีทางออกไปศักดานครเหนื่อยเลยครับตอนนี้นี่ โอ้เจ้าปักนี่ไม่เทคเลยครับเมื่อคะแนนสะสมทิ้งห่างออกไปเลยทีเดียวพอเป็นเทคโค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายจริงๆมาดีจริงๆเอาลงมาไพฑูรย์หวังหลัด หวังหลัดกลางครับกดเวลาครับมาดูศูนย์ห้าอีกคันหนึ่งครับ ณัฐพงศ์สัตย์สิประภาเจ้านัทปานบุรีครับ โค้งสุดท้ายเหมือนกันครับตอนนี้เจ้านัทอยู่อันดับที่สี่อยู่อันดับที่สี่ โอ้โหเจ้านัทติดลมอยู่ตรงนี้ครับเอาลงมาธนพลจำปาลงมาวินจะดีๆลงมาวินดีๆเอาวินแล้วครับตอนนี้นี่อยู่ที่ห้านะครับเอาอยู่ที่สี่ครับ นัทปานบุรี เอายังสู้ยิบตาครับไม่มีปัญหาครับสิบเซียนนี่เราเอาสิบ สิบคันครับเข้ารอบนี่โอ้โห อ้าวกลับมาที่หมายเลขสามสิบหกอีกทีหนึ่งครับสามสิบหกหมายเลขสามสิบหกจะเอายังไงพิสิทธิ์แป้นงามต้องสู้ครับต้องสู้ครับยังอยู่อันดับที่ห้าคันนี้ยังอยู่อันดับที่ห้า ยังไงหมายเลขสิบเอ็ดครับคันนี้หมายเลขสิบเอ็ดจะรินดอน ดอนสุวรรณครับสหายฟาร์ม ท่าขนุนออฟโรดช่างยักษ์เซอร์วิสเหมือนกันตอนนี้อยู่อันดับที่สามครับกำลังไล่บี้ศักดานคร โอ้โหบี้กันติดแล้วแต่เจ้าปักได้ไปไกลแล้วครับไปนอนรออยู่ที่บนเนินแล้วครับตอนเอ้าพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.
เอ็น Max Max เอาเรื่อง สปอร์ต พรีเมียมเหลี่ยมมุมไหนก็โดนหมดอะหล่อต้องจัด เอ็น Max เลยดิ
รายการ World of Speed นำเสนอโดย ลุยได้ทุกฝน หมวกกันน็อกใบเจ๋ง ไม่เหม็นอับ แว็กวันเฮลเมตสเปรย์ดับกลิ่นหมวกกันน็อก มาชมกันต่อครับมาดูครับโค้งสุดท้ายท้ายจริงๆครับหมายเลขยี่สิบเจ็ดกับหมายเลขยี่สิบเก้าคะแนนนี่เบียดกันเลยครับมาดูเจ้าปักครับตอนนี้ฮึกเหิมแล้วเพราะว่าคะแนนของเขายังนำขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งครับตอนนี้ในกองเชียร์กองเชียร์เหกันลั่นสนามเลยทีเดียวเจ้าปักโดยมีไพฑูรย์เป็น co-driver ครับเทตรงนี้เทเข้าไปเทขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปโอ้โหอย่างนี้เรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อยครับเจ้าปักเอาและด่านสุดท้ายครับด่านสุดท้ายของคุณากรชัยเอื้อพัทยาขับครับด่านสุดท้ายตรงนี้ต้องวัดกันตรงนี้ครับดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าโอ้โห ทำงานได้ดีมากโอ้โหสัดๆเข้ามาโอ้โหเติมคันเร่งเติมคันเร่งใส่เกียร์สองปล่อยเดินดาวยาวขึ้นมาบอลเข้ามาปิ้นเข้าไปบึนเข้าไปอย่าไม่จมไม่จมอุ้ยโอ้โห จมไหมจอดไหมจอดไหมจอดไหมปักจอดไหมปักจอดไหมโอ้โหถ้าผ่านตรงนี้ได้แบเบอร์เลยครับถ้าผ่านด่านนี้ได้แบเบอร์จริงๆเจ้าปักนี่คุณากรใจเอื้อผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านโอ้โหลุ้นกันตัวโกงแล้วโอ้ทีมลุ้นกันตัวโกงให้ปักผ่านผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านครับโอ้โห ถ้าผ่านได้แบเบอร์แชมป์เป็นแชมป์แน่นอนโอ้ผ่านจริงๆด้วยเอาและไพฑูรย์หวังรัดกลางกดเวลาโอ้โห เอสสุดท้ายด้วยเรียบร้อยเอามาดูมาดูคันนี้ครับหมายเลขยี่สิบเก้าศักดานคร เอาเมื่อกี้ปักตรงนี้ไม่วินนะครับปักตรงนี้ไม่วินครับศักดาคะแนนอยู่อันดับที่สองครับตอนนี้ถ้าผ่านได้ก็โอ้โหไปดูต้องถ่ายรูปกันเลยครับถ้าถ้าผ่านได้นี่ถ้าศักดาผ่านตรงนี้นี่ต้องมาดูกันเลยครับว่าศักดาจะขึ้นขึ้นขี่หรือขึ้นเป็นหัวแถวปืนเป็นหัวขบวนได้เลยพระศักดายังไงโอ้มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นโอ้โหเอาละตรงนี้ครับเมื่อกี้ปักผ่านนะครับปักผ่านครับศักดาจะผ่านไหมศักดาจะผ่านไหมจะผ่านไหมอย่าใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเติมให้แรงอย่าเติมเลยเดี๋ยวฟรีทิ้งอย่าเติมค่อยๆเติมไปค่อยๆเติมค่อยๆเติมโอ้โหท่านผู้ชมบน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 สนามนี่ฮือกันเลยครับตอนนี้มีลุ้นมีลุ้นให้ผ่านโอ้ย ผ่านเหมือนกันครับไม่วินครับแต่เวลาสู้คุณากรใจเอื้อเพราะนั้นโอ้โห คะแนนสะสมครับเป็นของคุณากรใจเอื้อครับเป็นแชมป์แน่นอนและตามมาด้วยศักดานครอันดับที่สองนี่จารินครับหมายเลขสิบเอ็ดมาเป็นอันดับที่สาม แล้วก็มี ณัฐพงศ์ศักดิ์สิทธิ์สกุลนี่หมายเลขห้ามาเป็นอันดับที่สี่พิสิทธิ์แป้นงามมาเป็นอันดับที่ห้านะครับเรียบร้อยนี่คือห้าอันดับครับสิบเซียนประจัญบานสองศูนย์สองสามครับอันดับที่หกนี่เป็นของ ปรยศร่วมรักอันดับที่เจ็ดเป็นของธัญกรคงศักดิ์อันดับที่แปดเป็นของอธิรัตน์นนท์ใหญ่แล้วก็อันดับที่เก้าอันดับที่เก้าเป็นของอำพลเอ็มหนูอันดับที่สิบเป็นของจันเพนโอ้สปลาวเนี่ยมาติดอันดับที่สิบครับนี่คือสิบเซียนประจัญบานครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณครับ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารถจักรยานยนต์ฮอนด้าโช้คอัพ วาย เอส เอส แว็กวันผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่เบรกอย่างมั่นใจใช้รันซอฟครับ รายการ World of Speed ของเราจะนำภาพมันๆอย่างนี้ มาให้ท่านผู้ชมชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียววันนี้เวลาหมดแล้วครับ ผมชาลวีเพชรภูมิธรรมคนตัวดำพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ